ก็ได้ หมุน ไข่มา10วันนี้ แล้วก็ได้ ตัวมาใหม่ ในละทีมผม ได้มาวันนี้3ตัวเจ๋งๆนี่เลย ไม่เข้ากันเลยสักนิดหนึ่ง พิษไฟแฟรี่แล้วก็พลังจิต ปั้นมาได้แค่นี้ครับ 760,000จะลองไปลองตบทีมเทพดู อ่ะฮะ นี่เลย ต้องมี700,000ใช่ไหมโอ้3 ล้านไม่ไหว2 ล้านไม่ไหว เรามี700,000โอ้โห 1.6 ล้านไม่ไหว6 ล้านก็น้อยไป เอา ลองแสนไปเลยแล้วกัน ลุย ดูซิเราจะไหวหรือเปล่านะครับผม ปล่อยพิษไป1ดอก เป็นไง ลดไปครึ่งหลอดเลยเลือด ไหวไหมเนี่ย เลยมาพอดีเลยมาพอดี จะไหวไหมเอ่ยเฮ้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 ย ปิกาจูปิกาจูจะไปแล้วปิกาจูร่าง ไอ้ร่างลอยฟ้าในร่างอะไรก็ไม่รู้ เรามีเลจิไว้เขาไม่มีนี่หว่า มา ตายไปหนึ่งน่าจะได้อยู่นะเนี่ย เหลืออีก2ตัวว่าไง พ่นพิษไป1ดอก ป้องกันเพิ่มขึ้น ลดเกือบครึ่งหลอด ถ้าเขามีเลจิมาแล้วก็แพ้นะเนี่ยดูแล้ว แต่เขาไม่มี เราต้องชนะสิอย่างนี้ ปล่อยไฟไปติด เผาไหม้ไป1ดอกเป็นไง ลิสดอนร่างเขียวเป็นไง ตายไหม โอ้โหมึงลอยฟ้า เอาอาซิอุสไปก่อนครับ เปิดหนึ่งที่เสร็จ เสร็จ อย่างนี้เสร็จ โอ้โห700,000ตบล้านได้เหรอวะ 700,000ลองกับโอ้โห1.6 ล้าน น่าจะสู้ไม่ได้หรอก อ่ะสู้ไม่ได้ ลองดูก่อน1.6 ล้านกับ700,000แพ้ชัวร์ๆโอ้โหทีมสายฟ้าด้วย ทีเดียวตาย สองทีตาย โอ้โห แพ้อย่างเห็นได้ชัด ไม่ไหวไม่ไหว